ถ้าคุณพยายามคุมอาหารมาอย่างดีแล้ว แต่ว่าน้ำหนักไม่ลงสัดส่วนไม่เปลี่ยนเลย เป็นไปได้อยู่ 2 กรณีครับ กรณีที่ 1 คุณกินน้อยมานานเกินไป กรณีที่ 2 คุณยังกินมากเกินไปอยู่ ถ้าคุณเป็นกรณีแรกคือกินน้อยมานานเกินไป เกินสัก 3 เดือนขึ้นไปเนี่ย วิธีแก้นะครับ ให้คุณทำ reverse diet ครับ คุณต้องกินกลับให้มันเยอะขึ้นครับ อย่างน้อยนะ ให้ใกล้เคียงกับค่า TDEE ของคุณครับ กรณีที่ 2 ครับ ถ้าคุณกินมากเกินไปอยู่ คุณก็แค่กินให้มันน้อยลงมาครับ ลองไปคำนวณหาค่า TDEE แล้วกินลบจากค่า TDEE เนี่ยสัก 300 แคลทำไปครับ แล้วลองวัดผลตัวเองสัปดาห์ต่อสัปดาห์ดูครับ แล้วค่อยๆ ปรับอย่างเหมาะสม นี่คือลูก train ผมที่เป็นกรณีที่ 1 คือกินน้อยมานาน ผมให้เขาปรับไปกินเยอะขึ้น หุ่นเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 2-4 สัปดาห์ ส่วนนี้คือเคสที่กินเยอะเกินไปครับ ลองกินแล้วให้ลองปรับดู หุ่นก็ค่อยๆ เริ่มเปลี่ยนเมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ 1-3 เดือน ถ้าคุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้แล้วแก้เองไม่ได้ DM มาหาผมว่าลุย แล้วผมจะช่วยคุณครับ